น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นเหล้าไม่อาบโอ้โหเหลือเชื่อมากนี่ขนาดไม่บอกใครแล้วนะคุณผู้ชมดูคลิปอยู่ที่บ้านยังได้กลิ่นตัวน้ำไม่อาบ
โอ้ กลิ่น เมา
อาบอยู่ไม่เน้นอาบน้ำเน้นอาบน้ำหอมคนคอมเมนต์มาถามว่าแม่หนาวขนาดนี้อาบน้ำกันยังไงบ้านเนี่ยมันมีฮีเตอร์เนาะเครื่องทำความร้อนในบ้านเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้จะไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ถ้าไม่กลัวเพื่อนบ้านเห็นปิดหน้าต่างด้วยถ้าเปิดเบอร์แรงสุดก็คืออุ่นจนร้อนกันไปเลยทีเดียวที่บ้านเราเนี่ยโชคดีมากตอนที่ย้ายเข้ามาเมื่อ3
มี คือไง อยู่ ด้วย เดียว
ปีที่แล้วเขาเพิ่งเปลี่ยนฮีเตอร์ใหม่ทั้งบ้านเลยจ้าอุ่นมากเรื่องที่ถามว่าอาบน้ำกันยังไงใช่ไหมระบบน้ำประปาที่สวีเดนเนี่ยมีทั้งแบบร้อนและแบบเย็นที่สำคัญน้ำประปาดื่มได้อร่อยด้วยน้ำอุ่นที่เนี่ยก็ไม่ต้องมีเครื่องติดที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนบ้านเราอ่ะเพราะว่าระบบน้ำประปาเขาแจกจ่ายไปทั่วเมืองอยู่แล้วเปิดก๊อกน้ำก็เลือกได้เลยจะเอาน้ำเย็นน้ำอุ่นหรือว่าจะเอาน้ำร้อนจี๊ดประหนึ่งน้ำในกระทะทองแดงก็ทำได้เช่นกันไม่รู้เหมือนหรือเปล่านะยังไม่เคยลงเพราะฉะนั้นหนาวแค่ไหนก็สามารถอาบน้ำได้จ้ะถ้าไม่ขี้เกียจเนาะสำหรับเด็กเล็กเนี่ยถ้าไม่สกปรกมากเขาก็แนะนำว่าไม่ต้องอาบทุกวันก็ได้ที่อาบเนี่ยมันต้องใช้น้ำอุ่นค่อนข้างไปทางร้อนไงผิวก็จะแห้งมากลูกบ้านเนี่ยก็คืออาบเกือบทุกวันเพราะว่าชอบอาบน้ำมากบอกว่าหนาวแล้วไม่อยากอาบน้ำอากาศหนาวๆได้อาบน้ำอุ่นๆโอ้โหฟินมากถึงหนาวแค่ไหนก็ต้องไปโรงเรียนอยู่ดีคือกำลังจูบล้ำลากันเพราะว่าวันนี้พี่สาวไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นหวัดนิดหน่อยแม่ก็เลยให้ตอนอยู่บ้านก็หยุมหัวกันบ้างกินหัวกันบ้างพอจะจากกันโอ้โหก็จูบล้ำลากันใหญ่โต
ส่วน และ และ แค่ ไม่รู้ เพราะ สำ ตอน แต่ลูก ใคร และ อันนี้ หยุด มีบอก
น้องด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะออสการ์พี่รออยู่บ้านช่วงนี้ยุโรปในหลายพื้นที่กำลังโดนพายุหิมะถล่มเราอากาศเช้านี้เบาๆติดลบ12องศาถึงอากาศจะติดลบ12องศาจักรแลก็เปียกอยู่ดีสบายหน่อยเด็กชายออสการ์ไปคนเดียวไม่ต้องลาก2คนพร้อมกันหอบมากเพราะว่าขาไปเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเนินที่เห็นท้องฟ้ามืดๆเนี่ยก็คือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะตอนนี้ประมาณ
นะ บ้าน แต่ วัน ที่ ไง
7:30 อาทิตย์จะขึ้นอีกทีนู่นเกือบ9
พระ
โมงเช้าแต่เขาจะไม่มาให้เราเห็นหรอกเขาจะแอบอยู่หลังก้อนเมฆอากาศก็เลยจะขมุกขมัวอึมครึมทั้งวันแบบเด็กชายออสการ์ยังเล็กไงนั่งในกระบะหรูคันนี้ก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยไม่อย่างนั้นแม่มัวแต่ลากเพลินๆหันมาอีกทีลูกหายจมอยู่ในกองหิมะนี่ดูทำไมถึงทำกับฉันได้
เท้า นิ่ง นี่แหละ ถ้า และ
รถเกตมาดันหิมะปิดทางเราทำไม
เขา
มาเคลียร์ถนนไงเราก็เลยคิดว่าทางตรงนี้ไม่มีคนเดินหรือเอาไงดีเรางั้นไปอีกทางไหมไม่จ้ะคำว่าแพ้สะกดยังไงแบกลูกข้ามกองหิมะไปเลยจ้ะถ้าลากไปอีกทางหนึ่งเนี่ยมันเดินไกลไงตรงนี้เป็นทางลัดครกขึ้นภูเขาหรือจะสู้แบกลูกข้ามกองหิมะข้ามกองหิมะมาได้แล้วก็ลากกันต่อเด็กชายออสการ์ก็นั่งงงๆอะไรของแม่เดี๋ยวแบกเดี๋ยวลาก
เปล่า จ้ะ เข็น อ่ะ ต่อ
และแน่นอนคนดวงขี้หมาแบบเราโดนปิดทั้งทางเข้าและทางออก โชคดีที่ข้างๆ
จ้า
ตรงนี้ยังพอแทรกตัวออกมาได้ไม่ต้องยกทั้งกระบะลากทั้งลูกชาย อุยุอายะกันอีกอากาศติดลบ
อีก
12 องศา แต่เด็กชายออสการ์ก็นั่งรถสปอร์ตคันหรูเปิดประตูไปถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพใช่รถสปอร์ตธรรมดา
ไม่
มีปุ่มกดที่สามารถทำให้ลอยตัวข้ามกองหิมะไปได้ด้วยนะคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว
ขอบ
พูด <laughs> พูดด้วยสิ สวัสดีค่ะ
Hej då.